การขายทอดตลาดเนี่ย <coughs> ที่แปลงนี้มันอยู่ใน ตำบลเขาทรายอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรนะครับหลังจากนั้นเนี่ย เมื่อมีการขายทอดตลาดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มี ฝ่ายเราเนี่ยก็ไปซื้อมาจากการขายทอดตลาดแล้วก็มีการรับโอนกันมาเรื่อยๆจนมารับโอนสุดท้ายก็ของเฮียเล็กนี่แหละสำนักงานบังคับคดีนะครับเดิมทีเนี่ยเป็นของนายไพโรจน์พินิจแล้วก็มีการโดนยึดโดนยึดขายทอดตลาดนะครับแล้วก็มีคุณแสงจันทร์มาซื้อแล้วก็มีการโอนมาเรื่อยจนมาถึง เฮียเล็กสุดท้าย ปรากฏว่าหลังจากที่มีการโอนสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ปรากฏว่ามี บุคคลมาอ้างว่าเป็นเจ้าของที่เหมือนกัน นะครับ เป็นเจ้าของที่เหมือนกัน แล้วก็ปรากฏอีกอย่างหนึ่งคือที่แปลงนี้เดิมทีอยู่ในเขตจังหวัดพิจิตรซึ่งอยู่ในอำนาจดูแลของ
อ๋อ
สำนักงานที่ดิน สาขาตะพนหิน
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรกลับได้ไหมเดี๋ยวผม
ปรากฏว่าที่ดินแปลงนี้ย้ายไปอยู่ในเขตของเพชรบูรณ์ซึ่งคือชนแดน นะครับโดยมีการเปลี่ยนเลขโฉนดด้วย นะครับแล้วก็มีการไป มีการกล่าวอ้างว่ามีการทับซ้อนกับที่ดินอีกแปลงหนึ่งในในพื้นที่พิพาทประมาณสักสิบสี่ไร่ นะครับจน <coughs> จนเป็นเหตุมีการฟ้องคดีกัน ปัญหามันก็มีอยู่ว่า ที่ดินแปลงนี้เนี่ยหนึ่ง จริงๆแล้วมันควรอยู่ในเขตพิจิตรหรือว่าเพชรบูรณ์ สองนะครับการออกโฉนดแปลงนี้ที่เป็นของพิจิตรตั้งแต่แรกเนี่ยเป็นการออกโดยชอบด้วยกฎหมายไหม และสามที่ดินที่อยู่ในเขตชนแดนของของบุคคลที่เป็นโจทก์เนี่ยที่เขาอ้างว่าเขาเป็นเจ้าของที่ที่แท้จริงเนี่ยอันนั้นมีการออกด้วยชอบด้วยกฎหมายไหม มันก็มีทับซ้อนกันของเราเนี่ยจะเป็นการออกตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตราห้าสิบแปดทวิ เหมือนการออก เดิมทีเป็นนสสามแล้วก็
เดินสำรวจ
ออกโฉนดครอบเลยไม่มีการเดินสำรวจเลยครับเท่าที่ดูในนี้นะ
ห้าสิบแปดทวีก็ต้องเดินสำรวจ
ใช่แต่แต่แต่เขาบรรยายฟ้องมาเขาไม่ได้อ้างว่าเดินสำรวจ
เออ เออถ้าห้าสิบแปดทวีก็เดินสำรวจถ้าห้าสิบเก้าทวีถึงจะเฉพาะ
ครับ
แปลงนี้ใช่ไหม
ลาย
ใช่
อ่า
ออกเฉพาะลายแล้วมั้ง
อืมออกของเราไม่มีการรังวัด เราเราก็จับย้ายรูปแปลง
ได้ครับ
ใส่ในแบบพิมพ์โฉนดเขาเรียก
สี่สิบหก
การย้ายแปลง
ทรายทับซ้อน
ที่ดินแปลงนี้มาก่อน
นี่ของผมเอง
หมู่สี่หมู่สี่แพ้ขึ้น หมู่สี่ตำบลแพ้ขึ้น
ครับผมเนี่ยตัวนี้อยู่บล็อกหมดเลย
แปลงแปลงแปลงพิพาทอยู่ตรงไหนชี้ดิ
เป็นบล็อกมือนี่เลย
อืม
ตัวนี้สามสอง
ขอที่อยู่
แปลงนี่มันขึ้นลำสี่ศูนย์นะ ที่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 ออกให้เราสี่ศูนย์
ถูกแปลงเล็กๆนะที่ไปทำได้เป็นเป็นกลุ่มนี้
อันนั้นมันในนามโครงการตอนนี้เราไม่มีสารบบดูแล้วเพราะส่งไปหมดแล้วส่งไปอยู่ชนแดน แล้วก็ขึ้นเป็นตำบลตะกุดไล เนี่ย
ใช่ครับใช่
อ่ามันขึ้นมันเปลี่ยนหมดแล้ว พอเราส่งไปพวกเขาก็จะไปแก้ใหม่ก็ไปต่อเลขของเขาใหม่มันมีต้นลายไหม
มีเอาไว้
อืมเอาให้ชัดให้ชัดเอาให้ชัดเออให้ชัด
เออมีต้นลายไหม เออ
ลวดลาย
นี่
อันนี้ปีไหนปีไหน
เออ
นี่ถ่ายปีสามเก้า
อ่าสามเก้าก่อน
อ่าสามเก้า
สามเก้าเนี่ยเนี่ย
โฉนดออกปีสี่ศูนย์
เอาเอา อ่าโฉนดออกปีสี่ศูนย์ถนนที่แบ่งแยกเป็นเพชรบูรณ์กับพิจิตรนะ
อ๋อระวังทั้งหมดอันนี้ใช่ไหม
ระวังแผ่นตัวนี้คือสี่เหลี่ยมตัวนี้ก็คือ ก็คือกรอบสี่เหลี่ยมตัวนี้
มัน มันต้องมีคนผิดหนึ่งคนนะ
กรอบกรอบกรอบนี้นะเนี่ยเออเนี่ย
ต้องต้องหาคน
มันต้องมีอยู่แล้ว
กระทำความผิดนะ
คือกรอบสี่เหลี่ยมนี้
เอกสารมันไม่ถูกหรอกที่ตรงแปลงมันต้องมีแปลงอะไรหมดเลย
ถูกเส้นกันหมด
อยู่ที่
ที่มันออกนอกเขตหมดเลย
เพชรบูรณ์
เนี่ยเห็นไหมป่าเลยนะเนี่ย ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยคือป่า
ดำดำหมด
นะดำป่า
อันนี้พอจะมีร่องรอยการทำประโยชน์
เออ
ตรงนี้ แล้วก็นี่
ปีอะไรปีอะไร
ปี
เจ็ดเจ็ด
ปีเจ็ด
เขาก็เลยไม่มีบุคลากรเขาเลยจ้างคนที่จบมศห้าไปอบรม
ครับ ครับ
อบรมมา ไม่กี่เดือนแล้วก็ออกมาทำการรังวัด
ครับ
โดยใช้กรมแผนที่ทหารไอแผนที่กรมแผนที่ทหารปีหนึ่งเจ็ด
ครับ
เขาก็ เขาก็ให้
ออกตามลวดลาย
ให้ออกออกเลย ไปถึงก็คือจิ้มเลย
สหกเนี่ยให้รู้ประวัติว่ามันออกมาจากอะไรที่ดินเดิมเนี่ยหลักฐานที่ดินเดิมเนี่ย พอออกเขาเขาลงนี่เขาลงระวางลงลงนี้คุมนสามกอีกทีนึงและลำดับของนสามกเขาจะต่อมันต่อเลข
ครับ
เอกสารสิทธิ์ เออก็จะมีเลขที่ดิน มีเลขที่ดิน